ตอนนี้นะครับมาฮอดบ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังรดน้ำนะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับผม ธนาคารเก่ามารีเทิร์นเนาะ คันนี้เป็นคันเก่าครับผม 39 แรงครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานช่างของเราก็จะอธิบายการใช้งานเนาะครับเนาะ นะครับ ว่ารุ่นนี้การใช้งานจั่งใดนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ มาส่งให้แต่เช้าเลยนะครับผม ลูกค้าเพิ่นจะมาไถกลบตอฟางเพิ่นว่านะครับ ผู้ใดอยากได้คันใหญ่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม และกดติดตามมานำนะครับเด้อ สวัสดีครับ